สรุปเหรียญรางวัลกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศส อัปเดตล่าสุดในเวลา ห้านาฬิกา ของวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทัพนักกีฬาจากทีมชาติไทยนะครับ ตอนนี้ อยู่อันดับที่ สามสิบเอ็ด ทำไปได้หนึ่งเหรียญทอง สองเหรียญเงิน สองเหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับเป็นห้าเหรียญ เหรียญทองหนึ่งเหรียญนี้ได้จาก นักกีฬาเทควันโดหญิง เทนนิส พานิภัค วงศ์พัฒนกิจ ก็เป็นเหรียญทองสมัยที่สองติดต่อกันนะครับสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกของเทนนิส พานิภัค วงศ์พัฒนกิจ สรุปเหรียญรางวัลล่าสุดนะครับ กีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ อันดับที่หนึ่งสหรัฐอเมริกา มี ยี่สิบเจ็ด เหรียญทอง สามสิบห้า เหรียญเงิน สามสิบสอง เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด เก้าสิบสี่ เหรียญ อันดับที่สอง จีน มี ยี่สิบห้า เหรียญทอง ยี่สิบสาม เหรียญเงิน สิบเจ็ด เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด หกสิบห้า เหรียญ อันดับที่สาม ออสเตรเลีย มี สิบแปด เหรียญทอง สิบสอง เหรียญเงิน สิบเจ็ด เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เหรียญ อันดับที่สี่ เป็นเจ้าภาพฝรั่งเศส มี สิบสาม เหรียญทอง สิบเจ็ด เหรียญเงิน ยี่สิบเอ็ด เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด เหรียญ อันดับที่ห้า สหราชอาณาจักร ทำมาได้ สิบสอง เหรียญทอง สิบเจ็ด เหรียญเงิน ยี่สิบ เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด สี่สิบเก้า เหรียญ อันดับที่หก เกาหลีใต้ มี สิบสอง เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เหรียญ อันดับที่เจ็ด ญี่ปุ่น มี สิบสอง เหรียญทอง หก เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด สามสิบเอ็ด เหรียญ อันดับที่แปด อิตาลี มี เก้า เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดง อันดับที่เก้า เนเธอร์แลนด์ มี เก้า เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดง อันดับที่สิบ เยอรมัน มี แปด เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง อันดับที่สิบเอ็ด แคนาดา ทำมาได้ หก เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดง สิบสอง ไอร์แลนด์ มี สี่ เหรียญทอง สาม เหรียญทองแดง อันดับที่สิบสาม นิวซีแลนด์ มี สาม เหรียญทอง หก เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับที่สิบสี่ โรมาเนีย ทำมาได้ สาม เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับที่สิบห้า มีฮังการีและสวีเดน ทำมาได้ชาติละ สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง อันดับที่สิบเจ็ด ยูเครน มี สาม เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง อันดับที่สิบแปด บราซิล มี สอง เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดง อันดับที่สิบเก้า สเปน มี สอง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดง อันดับที่ยี่สิบ โครเอเชีย ทำไปได้ สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง อันดับที่ยี่สิบเอ็ด คิวบา มี สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง อันดับที่ยี่สิบสอง อาเซอร์ไบจัน มี สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน อันดับที่ ยี่สิบสาม เบลเยียม มี สอง เหรียญทอง สาม เหรียญทองแดง อันดับที่ ยี่สิบสี่ มีฮ่องกงและฟิลิปปินส์ทำมาได้ชาติละ สอง เหรียญทอง สอง เหรียญทองแดง ก็สรุปเพียงแค่นี้นะครับ ถึงอันดับที่ ยี่สิบสี่ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม และเป็นกำลังแรงใจ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ